ฉันขอร้องได้ไหมที่อยากเข้ามาเธออย่าเข้ามาวุ่นวายอีก อยู่ให้ไกลจากชีวิตฉัน ก็แค่อยากจะพูดดีๆหวังว่าเธอจะรับฟัง หรือที่ยัง ไม่เข้าใจ สิ่งที่เป็นของฉันก็คือของฉัน จะไม่ยอมยกมันให้ใคร ถ้าเธอต้องการเหยียบย่ำหัวใจจะได้รู้กัน ถ้าอยากได้นักก็ไม่แย่งไปอย่างฉันไม่เคยกลัวใครต้องยอมให้เธอต้องนั่งร้องไห้แบบนั้นเธอคงจะฝันอยากแย่งความรัก ก็ลองดูจะได้รู้ว่าคนอย่างฉัน ยอมเสียทุกอย่างแต่จะไม่มีทางเสียเขาให้เธอ ถ้าอยากได้นักก็ไม่แย่งไปอย่างฉันไม่เคยกลัวใครต้องยอมให้เธอต้องนั่งร้องไห้แบบนั้นเธอคงจะฝันอยากแย่งความรัก ก็ลองดูจะได้รู้ว่าคนอย่างฉัน ยอมเสียทุกอย่างแต่จะไม่มีทางเสียเขาให้เธอ
อย่าลืมนะเอาตัวฟูครับ
หนึ่งเนาะนี่เนาะ
เอาดาวจ๊ะแล้วดาวไม่ชวนแฟนดาวมาเข้าชมรมจักรยานเหรอ
ว้ายนี่ ลูกสาวเจ๊มีแฟนแล้วเหรอใครไม่เล่าเลย
พี่สลันไม่ได้มากรุงเทพนาน คงตกข่าวสินะคะ ดาวเลิกกับแฟนแล้วค่ะ
เอ้าแต่ว่าแฟนดาวเพิ่งบอกกับพี่นะว่าจะขอดาวแต่งงานน่ะ
เราไปกันไม่ได้ค่ะ เลยจากกันด้วยดี
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีค่ะคุณวัชกร
ขอบคุณมากนะครับที่เลี้ยงข้าว
นี่เหนื่อยมาก ไม่งั้นไปด้วยเลย
เจ๊ตุลค่ะ
ขา
เจ๊ตุลขับรถดาวกลับคอนโดไปเลยนะคะ
เอ้า
เดี๋ยวดาวกลับกับพี่ชายอะค่ะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปเอารถจากเจ๊อีกทีแล้วกันนะ
ค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายสุดหล่อ
ดาว ดาว ดาวเดี๋ยว
พี่สลันเป็นบ้าอะไรเนี่ยจะแฉดาวใช่ไหม
ดาวนอกใจพี่ ดาวชอบคุณภาสกร
พี่สลันคิดไปเอง
ดาว พี่ไม่ได้ตาบอดนะดาว สายตาที่ดาวมองผู้ชายคนนั้น ดาวแคร์เขามาก ดาวกลัวเขารู้ว่าดาวมีแฟนแล้ว เลิกคิดเถอะดาว คุณภาสกรไม่ได้มีทีท่าที่จะชอบดาวสักนิด
เลิกทำตัวเป็นหมาห่วงก้างสักทีเถอะ พี่ก็เป็นแค่แฟนไม่ใช่สามี
ไม่ใช่สามี แล้วที่เรานอนด้วยกันน่ะ
สมัยนี้คนเป็นแฟนกันก็นอนด้วยกันทั้งนั้นแหละ ถ้าดาวจะเลือกใครเป็นสามี ผู้ชายคนนั้นต้องสมบูรณ์แบบ เป็นเจ้าคนนายคน มีอำนาจบารมี
เดี๋ยวดาว ดาวพูดอย่างเงี้ย ดาวจะเลิกกับพี่ใช่ไหม ว่าไงดาว
พี่สลันกับสมุทรสงครามไปซะ เราควรจะอยู่ห่างกันซะบ้าง จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกลคอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการกลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ
คิดมุกใหม่ได้หรือยัง คราวหน้า เอาแบบที่มันสร้างสรรค์เลยนะ แบบที่ใช้สมองอะ
พี่ลีคะ ดาวนับถือพี่ลีมาก ดาวไม่หักหลังพี่ลีหรอกค่ะ
อีก10 วิเข้ารายการนะคะ 9 8 7 6 5 4 3 2
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกระแสข่าวเช้านี้กับเช้าวันจันทร์ที่รถติดมากๆนะคะแถมวันนี้ฝนยังตกหนักอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะโทรมารายงานสภาพการจราจรก็สามารถส่งข้อความเข้ามาได้เลยนะคะที่
ส่งมาที่ SMS 8998 ค่ะค่าส่งครั้งละ3 บาทนะคะ
ค่ะเรามาเริ่มข่าวแรกกันในวันนี้นะคะเกิดเหตุสะเทือนใจขึ้นค่ะที่จังหวัดพังงา ทหารเรือได้เข้าช่วยกลุ่มชาวโรฮิงญาที่เรือล่มนะคะต้องลอยคออยู่กลางทะเลนานเกือบ2 อาทิตย์ด้วยกัน บางคนสู้กับคลื่นลมไม่ไหวจมน้ำหายไปก็มีค่ะ
วินาทีที่ลูกจมน้ำหายไปกับตาพ่อแม่ชาวโรฮิงญาเกือบจะปล่อยตัวเองจมน้ำตามไปเลยค่ะพี่ลี ผู้เป็นพ่อเล่าว่าลูกวัย 12 ว่ายน้ำไม่แข็งก็เลยให้เกาะถังน้ำเอาไว้ค่ะแต่ด้วยความที่น้องยังอ่อนแอและยังเด็กมากก็เลยปล่อยมือออกจากถังน้ำทำให้จมหายไปต่อหน้าต่อตาผู้เป็นพ่อแม่แล้วก็ผู้ประสบภัยคนอื่นด้วยค่ะ
ในสคริปต์จอยมีข้อมูลที่ดาวพูดหรือเปล่า
ไม่มีนะคะจอยเป็นคนเขียนข่าวนี้เองค่ะ
ดาวรู้ได้ยังไงอะ
เพิ่งจะเคยเห็นลีนั่งเป็นไม้ประดับ
แต่แปลกนะคะ ลีไม่เคยยอมให้สิพูดข่าวยาวๆแบบนี้เลยอะถ้าเป็นธรรมดานี้ต้องพูดแทรกขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย
ไม่รู้เด็กดาวเป่ามนต์อะไรใส่แม่ลีถึงได้นั่งเงียบ แต่แหม ไม่ชอบนะ
ดาวได้ข้อมูลจากพี่ๆทหารเรือที่ช่วยชาวโรฮิงญาไว้นะคะ
พี่ก็โทรหาเขานะไม่เห็นเขาเล่าให้พี่ฟังบ้างเลยอ่ะ
โอ๊ยเสียงแกไม่หวานเท่าเสียงดาวทหารเขาชอบคุยกับน้องดาวมากกว่านะ
อนาคตดาวอ่ะยังต้องไปอีกไกล ดาวทุ่มเทหาข้อมูลเชิงลึกเองอ่ะ ทำดีต่อไปนะดาว
ขอบคุณค่ะ
ไปทำงาน ไป
โอ้
ไปทำงานได้แล้ว
ตลอดเลยชอบเล่นเนี่ย
นี่ แค่โทรถามอย่างเดียวแน่เหรอจ๊ะลูกสาว
แหม หลอกเจ๊ตุ่นไม่เคยได้เลยนะคะ ก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ประชุมหมายข่าวนะคะ
อ๋อจอยตามเรื่องโรฮิงญาที่ลอยคออยู่ทะเลด้วยนะได้ข่าวว่ารักษาตัวที่โรงพยาบาลจังหวัดพังงา
ได้ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ขอจองตั๋วเครื่องบินไปพังงาด้วยค่ะ วันนี้ค่ะ
อ๋อลูกสาวเลิศมากลงทุนบินไปหาข่าวเองเลยอ่ะ
ดาวไม่อยากชนะนางจิ้งจอกด้วยเล่ห์กลอย่างเดียวค่ะ ดาวอยากชนะด้วยมันสมองด้วย
เลิศมากค่ะ เก่งทั้งบูทั้งบุญแบบเนี้ย นางจิ้งจอกก็นางจิ้งจอกเถอะมีสิทธิ์เสียกระบวนเหมือนกันนะเนี่ย
เธอจะยังไงไม่รู้ เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ รักมันคงเสมอ
สลัน ลงมาหาพ่อหน่อยลูก
มันนานแล้ว ฉันมันเป็นคนแบบนี้ เท่าที่มีก็แค่หัวใจ เธอจะมองกันแบบไหน ไม่รู้เลย อาจเป็นเพราะ
เป็นอะไรลูกกลับมาเห็นซึมทั้งวันเลย
ตัวฉันมันโง่เกินไป เจ็บแค่ไหน
พ่อกับแม่เคยทะเลาะกันไหมครับ
งมงายกับคำว่ารัก
บ่อยไปลูก
ไม่น่าถาม
นะ
ประจำมาลูก
เธอไม่ใช่คน
สงสัยทะเลาะกับหนูดาวมาสิฮะ
ไม่ใช่คนที่เคยรู้จัก
เฮ้ คนเรารักกันน่ะทะเลาะกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ
จะรักเธออยู่
ถ้ามันไม่มีอะไรหนักหนาสาหัสเนี่ย ก็ให้อภัยน้องมาเถอะลูก
ที่อยู่
ถ้ารักกันจริงต้องให้อภัยกันได้
ตรง เพียงเธอ จะรักเสมอ
ไปง้อหนูดาวนะลูกผู้หญิงดีๆสมัยนี้หายาก
จนลมหายใจสุดท้าย
ดาวต่างหากครับแม่ที่ต้องกวนง้อผม
วันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจ
คิดดีๆนะ
เสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ
ฉันตามให้เธอมาช่วยคิดเรื่องแขกรับเชิญของรายการใหม่ของสินีนาฏ
ยินดีด้วยนะคะคุณสิ มีรายการเป็นของตัวเองแล้ว
ดาวไม่เสียแรงที่ฉันปั้นเธอ เมื่อเช้าฉันดูรายการที่เธอจัด เธอทำปัญชลีหงายเงิบ
คุณคะ อยู่ดีๆก็เวียนหัว คุณพากลับไปนอนที่บ้านดีกว่านะคะเดี๋ยวดาวขับรถให้
เป็นไงคะ
ไปค่ะคุณพา
เธอรับคมมีดไว้ฟาดฟันกับปัญชลีเถอะ เดี๋ยวฉันไปส่งคุณพาย กุญแจมา ไปค่ะ เดินช้าๆนะ ช้าๆค่ะทางนี้ค่ะ
ชิงเอาหน้านะ
นี่ เพราะว่าพาไปหาหมอเถอะลูก
ตอนสิขับรถมาสิจะให้คุณพาแวะที่โรงพยาบาลแต่คุณพาเขาไม่ยอมอะค่ะ
คือพาเป็นห่วงงานนะคะ โดยเฉพาะรายการกระแสข่าวเช้านี้ก็ลีเล่นประกาศกลางรายการแบบนั้นน่ะว่าดาวจะเป็นแค่พิธีกรชั่วคราว
พา ไม่สบายก็พักบ้างเถอะลูก เรื่องงานเดี๋ยวแม่ไปสะสางให้เอง
แม่ลี พรุ่งนี้เธอต้องพูดในรายการนะว่าดาวเป็นพิธีกรหลักคู่กับเธอ
คุณแม่กำลังทำให้ลีเป็นคนสับปรับนะคะ
เปิดใจให้กว้าง แล้วก็ตอบฉันมาตรงๆว่าในความคิดเห็นของเธอ ดาวเก่งไหม
ลียอมรับค่ะ ว่าดาวเป็นคนเก่งใช้ได้ แต่เขาก็นิสัยไม่ดีเหมือนกับอดีตพิธีกรร่วมของลี
ฉันไม่ได้จัดรายการด้วยแล้วยังจะมาแว้งกัดกันอีกนะ
คุณแม่มีเรื่องจะสั่งแค่นี้ใช่ไหมคะ ถ้างั้นลีขอตัวค่ะ
ยักษ์ท่าแบบนี้ คงไม่ทำตามที่คุณวิไลลักษณ์สั่งแน่ๆค่ะ
ดาว พี่มาทบทวนดูแล้วพี่เองก็มีส่วนผิดที่พี่อยู่ไกลดูแลดาวได้ไม่ดี ดาวก็เลยเผลอมีใจให้กับคนอื่น
นี่มาง้อหรือมาหาเรื่องคะเนี่ย
พี่ไม่ได้มาหาเรื่อง คุณภาสกรเป็นผู้ชายที่ perfect นิสัยก็ดี มันไม่แปลกหรอกดาวที่ดาวทำงานอยู่ใกล้เขาแล้วดาวจะเผลอมีใจให้กับเขา แล้วที่สำคัญเราก็คบกันมานานมันก็คงมีบ้างที่ความรักของเรามันจืดจางลงไป แต่ พี่อยากให้ดาวนึกถึงความรู้สึกของเราที่มีต่อกันให้มากๆนะดาว มันไม่คุ้มนะดาวกับการที่ดาวจะต้องแลกความรักที่คบกันมานาน กับความรู้สึกแค่ประเดี๋ยวประดาวอะ
งั้นพี่สลันรับปากดาวไหมคะ ว่าจะไม่ตามดาวไปเจอคุณภาสกรอีกว่ายังไงคะ รับปากหรือเปล่า
วันนี้ดาวเลิกงานกี่โมงจ๊ะ เผื่อจะได้ขับรถกลับบ้านพร้อมกัน
ไม่ต้องรอหรอกค่ะดาวนัดกับเพื่อนว่าจะไปช้อปปิ้ง
เดี๋ยวดาว
ปิดท้ายรายการกันในวันนี้นะคะด้วยข่าวดีค่ะพรุ่งนี้ราคาน้ำมันลดลงราคาลิตรละ50 สตางค์ค่ะ
ค่ะอย่าเพิ่งรีบเติมน้ำมันกันนะคะรอหลังเที่ยงคืนค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณดารินการมากนะคะคุณดารินการจะหมดหน้าที่ในวันนี้แล้วค่ะซึ่งรายการกระแสข่าวเช้านี้ได้เปลี่ยนรูปแบบรายการใหม่จะเปลี่ยนผู้ช่วยพิธีกรทุกสัปดาห์ค่ะสวัสดีค่ะ
ดาวไม่อยู่ ก็ตกงานนะสิ ไม่นะ
มาอยู่นี่เองเหรอยายทอม ผมซื้อลูกชิ้นมาฝากอ่ะ
มีน้ำใจเหมือนกันนะเนี่ยนายหิวอยู่พอดีเลย
เมื่อกี้ผมเจอดาวกับพี่ชายดาวด้วย ดาวบอกว่าบ้านดาวอยู่สมุทรสงคราม แต่ทำไมพี่ชายดาวมากรุงเทพบ่อยๆเนาะ
ว่างมากสินะนายไปเที่ยวจับผิดชาวบ้านเนี่ย นี่นายโยง ต่อไปนี้นายห้ามยุ่งกับพี่สลันเข้าใจไหม
พี่สลันเขาย้ายมาอยู่กรุงเทพกับดาวแล้วเหรอ อ้าวแล้วธุรกิจที่บ้านพี่สลันน่ะ
ยังไม่เลิกยุ่งใช่ไหมฮะ ดี ฉันเลิกเองก็ได้ต่อไปนี้ถ้าไม่ใช่เรื่องงานฉันไม่ยุ่งกับนาย
คุณ เฮ้ย หรือว่าจะโกรธเราจริงๆวะ
ผ้าท้ายๆแบบนี้แม่ลีถึงได้กล้าหือกับแม่สิ
แฟนพี่เล่นจะเปลี่ยนพิธีกรทุกอาทิตย์ใครก็จะมาทำคะเขาขยาดแฟนพี่กันทั้งนั้นน่ะ
พี่จะเกลี้ยกล่อมลีให้ยอมรับดาวให้เป็นพิธีกรคู่ พอใจนะครับคุณแม่พา
หรือเราจะตัดปัญหา ยอมลีไปคะคุณแม่
แม่ลีก็ได้ใจนะสิ มันต้องมีวิธีปราบแม่ลีสินะ
อะไรเงี้ย ก็เลย
วิน
ใช่ครับพี่
ทานกันอิ่มยังอ่ะ
อ๋อเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยถ้างั้นเราไปกันไหมครับไปเชิญครับ
ครับ
คุณภาสกรคะ จะไปกันแล้วเหรอคะเรานัดกันไว้ 11 โมงนี่มันเพิ่ง 10 โมงครึ่งเองนะคะ
พอดีคุณภาสกรเช็คข่าวจราจรนะครับมีรถชนกันแถวพระราม2รถติดหนึบเลยเราก็เลยต้องรีบไปหน่อย
พระราม2นั่นมันเส้นลงใต้ไม่ใช่เหรอคะเราจะไปอยุธยานี่คะ
คุณดาวไม่ได้อ่านไลน์ของกลุ่มจักรยานนะครับผมเปลี่ยนเส้นทางจะจัดทริปไปสมุทรสงคราม
ขอบคุณคุณภาสกรมากนะคะที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนของเรานะคะ
ยินดีครับน้องในกลุ่มจักรยานเนี่ยแนะนำให้มาดูโรงเรียนนี้ เห็นบอกว่าขาดอุปกรณ์การเรียนการสอน แล้วเราก็จะมอบอุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับโรงเรียนในท้องถิ่นที่เราออกทริปครับ
ดีมากเลยค่ะ ทำแบบนี้ก็ทางโรงเรียนก็ยินดีนะคะถ้ามีอะไรก็แนะนำได้เลยค่ะ
คุณครูคะหนูทำความสะอาดโรงอาหารเสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะอ้าว เอาไปไว้ซื้อขนมนะคะเอาไว้กินขนมนะ เป็นลูกของภารโรงที่เพิ่งตายนะคะ แม่ก็ทิ้งแล้วก็ไม่มีญาติดูแล ทางโรงเรียนก็เลยรับเลี้ยงไว้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดิฉันพาชมห้องสมุดก่อนนะคะเชิญค่ะ
เชิญครับคุณครูไปพวกเรา เป็นอะไรครับคุณดาว
ดาว สงสารเด็กคนนั้นนะคะ
เดือนหน้านะครับคณะของเราเนี่ยจะเอาอุปกรณ์การเรียนการสอนมาส่งที่โรงเรียนครับ
ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่ครูใหญ่คงมานะคะ ครูเมาพอดีเลย
สวัสดีครับ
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 คุณครูคะนี่คุณภาสกรเจ้าของไทยเคเคค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับที่ให้รอ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคณะของผมก็เพิ่งจะมาถึงเหมือนกัน
อ๋อ เอ๊ะนั่นดาวนี่
รู้จักลูกน้องผมด้วยครับ
อดีตเป็นดรัมเมเยอร์จังหวัดครับแล้วก็ได้ทุนเรียนดีแต่ยากจนได้ทุกปีเลยนะครับคนนี้
เรียนดีแต่ยากจน เอ๊ะลูกน้องผมคนนี้เขามีฐานะนะครับครอบครัวก็มีกิจการ
สมัยก่อนน่ะผมเคยสอนที่โรงเรียนของเด็กคนนี้ครับจำได้ว่าเขาชื่อนางสาวดารินการ เป็นพิธีกรงานของโรงเรียนนะครับงานจังหวัดแล้วก็ยังกวาดรางวัลประกวดการพูดแทบทุกเวทีเลยนะครับ
อ๋อคนตลาดเขาพูดกันนะคะ ว่าเด็กบ้านเราไปเป็นพิธีกรรายการกระแสข่าวเช้านี้ <laughs> คนนี้นี่เองเหรอคะ
ครอบครัวคุณดาวเขาทำอะไรครับ
คุณแม่เขาเป็นชาวสวนครับสมัยก่อนนะชีวิตเขาลำเค็ญมากต้องขอข้าววัดกินแต่ตอนนี้เขาไปได้ดิบได้ดีแล้ว เราเป็นครูก็ดีใจด้วยครับ
พี่ดาวไปเยี่ยมป้าสมพรบ้างหรือเปล่า อ้อเห็นป้าสมพรน่ะเข้าสวนทุกเช้าเลย กว่าจะออกมาก็เย็นๆ
รอแป๊บนึงนะคะ อกไก่ เชิญค่ะ อ้าว พี่สลัน แพรโล่งใจนะคะที่พี่รู้สักทีน่ะว่าแฟนพี่เขาคิดจะทำอะไรอยู่
นี่จริงๆแล้วแสดงว่าแพรรู้นานแล้ว แต่แพรไม่ยอมบอกพี่
ก็พี่สลันจะให้แพรพูดยังไงล่ะคะ ทั้งที่พี่เองก็คิดว่า แพรอิจฉาเขาอยู่ตลอดเวลา
พี่ขอโทษนะ พี่เคยพูดทำร้ายจิตใจแพร
แพรก็ไม่เคยโกรธพี่อยู่แล้วล่ะค่ะ พี่สลันก็รู้นี่ ว่าแต่ พี่สลันจะเอาไงอะคะจะทำยังไงต่อ
พี่คงต้องปรับตัวเองอะ ที่ผ่านมาพี่คงดูแลเอาใจใส่ ดาวได้ไม่ดีพอ เขาเลยเปลี่ยนใจไปชอบคนอื่น ต่อไปพี่คงต้องปรับตัวคงต้องให้เวลาเขามากกว่าเดิม
พี่คิดว่าที่ดาวชอบคุณภาสกรเพราะคุณภาสกรเขา take care ดาวดีกว่าพี่งั้นเหรอคะ
เปล่าพี่ไม่ได้คิดอย่างนั้น พี่เคยเจอคุณภาสกรแล้วดูคุณภาสกรเขาก็เป็นคนดีแล้วก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะชอบดาวเป็นพิเศษ
ก็นั่นน่ะสิคะพี่สลัน แพรถึงว่าพี่สลันเรื่องนี้ไม่ผิดแต่ว่าดาวผิดเต็มๆนะคะพี่
พี่รักเขา พี่รู้ว่าดาวเป็นคนเปลี่ยนใจ พี่เลยต้องหาทาง ทำให้เขารู้ว่าพี่คือคนที่รักเขามากที่สุด
ถ้าอยากได้นักก็ไม่แย่งไปอย่างฉัน